เป็นงานตรวจเช็คซ่อมแอร์ไม่เย็นนะครับ แอร์ไดกินนะครับ เป็นแอร์คณะแม่ชีนะครับ แจ้งว่าแอร์ไม่เย็นช่างมาดูให้หน่อยนะครับ ก็พบว่ามอเตอร์พัดลมคอยล์ร้อนเสียนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนมอเตอร์ลูกใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวชุดสตาร์ทมอเตอร์พัดลมใหม่ อยู่บนดาดฟ้านะครับ เมฆก็ครึ้มๆ มืดดำมาเลยนะครับ ตอนนี้กำลังตั้งเค้าครับ เคสนี้ก็เป็นงานที่ขอทำบุญนะครับ ไม่คิดค่าใช้จ่ายกับแม่ชีนะครับ เงินหาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เราไม่ได้เก็บตังค์ทุกครั้งไปนะครับ พอมีตังค์หน่อยก็จะแบ่งทำบุญบ้างนะครับ ก็ได้บุญร่วมกันนะครับ แม่ชีบอกร้อนนะครับ แอร์ไม่เย็น ขึ้นมาตรวจเช็คด้านบน พบว่ามอเตอร์พัดลมเนี่ยเสียนะครับ มอเตอร์พัดลมไม่หมุน ก็เปลี่ยนลูกใหม่ไปนะครับ เปลี่ยนมอเตอร์ลูกใหม่ไป ทำบุญให้ความเย็นกับพระกับแม่ชีที่วัดเนี่ย ตายไปถึงตกนรกก็ ถึงลงกระทะทองแดง ลงเตาถ่าน ลงเตาไฟก็ ยังไงก็คงไม่ร้อนนะครับ เพราะเราทำบุญกับการทำความเย็นนะครับ ทำบุญกับเครื่องปรับอากาศ ยังไงก็น่าจะเย็นครับ มอเตอร์ลูกใหม่เปลี่ยนไปแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชุดสตาร์ทตัวใหม่นะครับ หรือที่เรียกกันว่าแคปรันนะครับ ช่างสองกับช่างเวียนะครับ ทำการซ่อม ผู้ช่วยดีมรออยู่ข้างล่างนะครับ รอบแรกขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นลำบากก็เลย รอบสองขออยู่ข้างล่างนะครับ